เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาไม้เร็วเบี้ย
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ มาไอสัตว์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าอีกเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อนะครับ มาไอสัตว์ นะครับคลิปนี้กูมาด้วยความโมโหนะครับเพื่อนๆกับเกมนี้นะครับ Wild Bounty Showdown นะครับนางกำนัน PG นะครับของค่าย PG Slot โอ้โหแม่ง รอบที่แล้วนะไอสัตว์เข้าฟรี 5 ตัวจ่ายกู100กว่าบาทกูมาแก้มือดูทุนไอสัตว์ 10,000ทุนแบบนี้นะครับเดี๋ยวกูจับทำเมียแม่งอีห่านางกำนันนะครับเพื่อนๆแต่เล่นแบบไหนกดเท่าไหร่นะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ขั้นหลักๆพี่จี้พี่ๆและก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ละเกมมึงไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มาถูกต้องไหมมีกลุ่มแจ้งเกมแตกนะครับ มีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับแต่ส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะครับทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงมันมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญนะรวมถึงเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับในกลุ่มอยู่กันเยอะ 2,000 กว่าคนนะแต่ละคนก็ชำนาญแต่ละเกมแตกต่างกันนะครับเหมือนบางคน ยกตัวอย่างถนัดมาจองเขาจะมาบอกเทคนิคการเล่นอะไรแบบนี้นะครับดีกว่าเล่นคนเดียวเยอะนะครับ นะครับอยู่กันเยอะ 2,000 กว่าคนไอสัตว์ไม่เหงาไม่เหงานะครับดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยกูปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมาไอสัตว์มาด้วยความโมโหไอสัตว์ทุน10,000เดี๋ยวไปเคาะก่อนนะครับเคาะ10หมุนจะซื้อแม่ง ไม่ปั่นแล้วซื้ออย่างเดียว ซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวรอดู รอบที่แล้วไอสัตว์ฟรีเกมลง5ตัวจ่าย174กูรับบ่ได้นะครับกูรับไม่ได้เลยทุน 1,500 หมดเกลี้ยงเลย อุ้ย โอ้น่าสวย ซื้อแม่งเลยดีกว่ามานี้แหละหมุนนี้แหละ ยังไง มา เบ็ดร้อย เท่าไหร่วะ 7,500 มา 7,500 ก็เอาวัดกันไปเลย ขโมยเงินแม่มาเอาไม่ใช่รอเล่นไอ้สัตว์เอ้ย4ตัวเอาละหมุนเพิ่มมา2หมุนแต่เกมนี้ อย่าดีใจไอ้สัตว์รอบที่แล้ว14หมุนจ่าย174ก็เจอมาแล้วมา 7,500 ดอกแรก หมวก 4,800 เอาดิ ใกล้แล้วใกล้คืนทุนแล้วหมวกสวยมากดอกนี้ 4,960 11หมุนเปิดได้สวยนะ แต่จะนิ่งหรือเปล่าว่าวไปหนึ่ง ไอสัตว์ว่าวสอง เฮ้ยว่าวสาม สี่ เคหมวก16 2,500เอา32 7,000 64 19,000สะใจครับสะใจมันต้องจ่ายแบบนี้ดิ โดนกูอีสัตว์ โอ้โหช็อตนี้32ดอกสุดท้าย 19,000 เหลืออีก7หมุน 29,680ซุปเปอร์เลยเป็นไง ยังไม่จบเหลืออีก7หมุน เคมาอีกแล้วโอ้โหไว้ทำงานดีมาก 1,280 หมวกโอ้โหขาดหมวกไม่งั้นเละอีก5หมุน เอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วลายนี้ 7,300 โอ้โห โอ้โห สะใจครับสะใจ 7,760 เหลืออีก5หมุนตอนนี้จะครึ่งแสนแล้วโอ้โห มาทบต้นทบดอกไปเลย อย่าว่าวอย่าว่าว2หมุน โอ้โหอย่าว่าวดี โอ้ยเสียของหมุนสุดท้าย โอ้โห โอ้ ทบต้นทบดอกนะครับเสียดาย4หมุนสุดท้ายจบไปที่ 43,920 โอ้โหแก้แค้นสำเร็จแล้วกู มันต้องแบบนี้ดิคาร์บอยนะครับนางกำนันโดนกูด่าซะเละเลยเป็นไงไอสัตว์ครึ่งแสนนะครับดอกนี้ โอ้โหสวยงามมากตั้งแต่หมุน10เปิดมาก็ 4,000 กว่าเกือบ 5,000 นะครับใกล้คืนทุนแล้วหลังจากนั้นโอ้โหว่าวมา3ใจนี่กูหายแวบเลยนะครับกลัวมันจะจ่ายดอกเดียวแล้วก็นิ่งที่ไหนได้หมุนที่7โอ้โห ดอกนั้น 20,000 กว่าโอ้โหโคตรสะใจ เนี่ยมันต้องจ่ายแบบนี้นะครับเกมนี้ถึงจะโหด นะครับ โอ้ตั้งแต่กูเล่นมาคลิปนี้แตกหนักสุดเลยนะครับเพื่อนครึ่งแสนทุน10,000นะครับกด 7,500 นะครับตอนนี้ 46,550 ทบต้นทบดอกเลยไอสัตว์ครึ่งเกือบครึ่งแสนนะครับกำไรก็ประมาณ 36,000โอ้โหใจหายแวบเหมือนกันนะ <laughs> ตอนซื้อนะครับเพื่อน เล่นด้วยความโมโหนะครับ ก็ตาม lucky ด้วยวันนี้พึ่งพา lucky หน่อยนะครับมีแอดมินแจ้งไว้ในกลุ่ม นะครับ แก้แค้นต้องใช้ lucky นะครับถ้าไม่มีโอ้โหเล่นมั่วๆไม่ได้เกมนี้กูไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่แต่แก้แค้นสำเร็จนะครับเพื่อนโอ้โหตั้งแต่เล่นมาคลิปนี้หนักสุดแล้วอ่ะก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ